ครับสวัสดีครับเพื่อนบ้านนาสวนไร่ ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ เราพาน้องๆมาถึงชั่วโมงเรียนการเกษตรแล้วพาน้องๆเข้ามาถอนหญ้าในแปลงผักนะครับ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูผักที่น้องๆปลูก โต มากเลยครับผม พันขึ้นค้างแล้วครับ บางต้นก็ อย่างแตงกวาร้านนี่เตรียมออกลูกแล้วครับผมมีดอกแล้วมีดอกแล้ว นะครับมีดอกเดี๋ยวก็ น้องๆก็จะได้กินลูกแล้วครับผม ไม้เข้ามาไม้ เด็กใหม่ เพิ่มกันมา เข้าแบ่งโซนก็ถอนเลยลูก แบ่ง ขยับไปแบ่งกันระวังจะนั่งถั่วนะ ตรงนั้นแหละ ตรงนู้นก็ได้มุมนู้นก็ได้ ดันตรงนี้ออกไปหน่อย ดันตรง
ตัวนี้มันถอนง่ายนะ
ถั่วงามมากครับเพื่อนๆ พอดีเจอฝนตกพอดีก็ได้ฝนเลยน้องๆไม่ได้รดน้ำครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจั่นหมายถึงว่า ตามข้อเกียมจะออกดอกพร้อมที่จะออกดอกแล้วครับ อันนี้น้องๆอยู่มุมนี้สองคน เพื่อนๆจำได้ไหมนี่ <laughs> น้องเวฟน้องเวฟ <laughs> เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทางโน้นหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรบอก ด้วย
ชื่อเด็กชายวนิชอาชานนท์ครับชื่อเล่นชื่อบอครับ
โอเคหันหน้ามันหน่อยเผื่อก็มี FC ไปยังไงจำได้โอเค น้องสองคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเวฟครับ
ชื่อเวฟชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
เด็กชายจารุพัฒน์ศรีทองครับ
อ๋อพ่อชื่ออะไรนะจรูนริมทองใช่ไหม โอ้ที่มาช่วยตัดหญ้าเนาะแล้วนี่แหละครับชื่ออะไรครับ
ลูกกำนันชื่ออัครพลจันแว่นครับ
อาจารย์แว่นสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะได้ไปทางไหน FC เขาจะได้จำได้แล้วเพื่อนๆโรงเรียนอื่น นี่น้องสองคน เอาคนริมโน้นก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตครับ
มองกล้องลูกมองกล้องเผื่อเพื่อนๆเขาไปไงเขาได้ทักชื่อจริงครับผม
เด็กชายพลพีคิวครับ
โอ้ยีคิวนามสกุลยีคิวนี่ครับผม ชื่อ
เด็กชายพี่มายาเต่าครับ
เด็กชายพี่มายาเต่า
ชื่อเล่นชื่อว่าไม้ครับ
ชื่อเล่นชื่อไม้นะถ้าอ่านยาวๆก็คือพี่ไม้นู้นครับจังหวัดโคราช <laughs> อยู่ไกล <laughs> ถั่วงามมากครับเพื่อนๆบรรณาสวนไร่ดูครับเด็กๆขยันมากเลยเอาข้ามทิ้งไปด้านนอกเลยลูก นั่นแหละดี ขยันทุกคนเลย สองคนนี้เขากำลังเล่นหาอะไร หาจิ้งหรีดหรือไส้เดือนเนาะ <laughs> ข้างนอกนี่เป็น ไม่ใช่เป็นถั่วฝักยาวว่าเป็นถั่วเหมือนกันครับแต่เป็นถั่วนั่งครับเขาจะไม่เลื้อย เดี๋ยวเวลาน้ำมันโตขึ้นมามันก็จะออกฝักนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ หญ้าจะงามครับผมหญ้างามก็ นักเรียนก็มีงานเยอะหน่อย ครับ เดี๋ยวช่วยกันน้องๆเขาก็ มีเวลาแค่2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงก็ ช่วยกันทำ ถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็วันพุธอีกทีครับผม อันนี้เป็นบวบครับผมบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็ ออกลูกแล้วครับผม ออกลูกแล้ว นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ออกลูกแล้ว กำลังออกลูก น้องๆลุ้นกันใหญ่ นะครับ แตงกวาล้านก็ ออกแล้วครับผม งามมากครับผม อันนี้ใช้น้ำหมักปลานะครับมา ราดรด ที่โคนต้นนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเพราะอยู่ในโรงเรียนเด็กๆเยอะนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะเห็นใน ผลผลิตของนักเรียนแล้วครับผมน่าจะเห็นฝักแล้วก็เห็นลูกแตง ฝักถั่วก็น่าจะออกแล้วครับ ยังไงเพื่อนๆยังไงก็ เพื่อนๆ FC ทางบ้านนาสวนไร่ก็ยังไงก็ให้กำลังใจน้องๆโรงเรียนบ้านพุกโดนนะครับ พร้อมใจกันปลูก พืชผักเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารนะครับ แล้วก็สอนนักเรียนให้คิดเองทำเองทำเป็นทุกอย่าง นะครับ เพื่อจะกลับไปทำที่ครอบครัวไปปลูกที่บ้านได้ นะครับนี่น้องเขาถอนเตียนนะฮะ เดี๋ยวเขากลับไปบ้านเขาก็จะไป ช่วยพ่อแม่ทำเป็นปลูกสวนปลูกผักเล็กๆน้อยๆได้ เดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวยังไงบ้านนาสวนไร่จะ ผูกยอดแตงกวาล้านขึ้นล้านก่อนครับดู ตาข่ายเอาไม่ไหวแล้วครับผมเพราะมันเยอะ สักแป๊บนึงครับผม ตอนนี้ก็ได้มาได้เยอะแล้วครับผมเด็กๆ ตอนนี้ถั่วก็ กำลังพันเลยครับ น้องๆก็ ตั้งใจถอนกันดีครับตอนนี้เสร็จมาครึ่งหนึ่งแล้วครับผมยังเหลืออีก มุมตรงนี้ยังเยอะอยู่ครับยังเยอะอยู่ น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วครับผม แตงที่น้องๆปลูกแล้วก็ถั่วก็จะออกฝักนะครับ อันนี้เป็นผลงานของ นักเรียน ชั้นป .4 ป .5 ป .6 ครับผมของโรงเรียนบ้านภูกระโดน แล้วอีกสามคนนี้ละไม่มีงานทำอ่ะเนี่ย <laughs> ไปช่วยผอ.ถอนหญ้า พอดีน้องๆก็มาดูว่ามีเมล็ดพันธุ์ไหมเนาะผอ.สั่งมา พอดีบรรณาสวนไร่ไม่ได้เอามาครับผม
สปอนเซอร์ท่านไหนครับ สปอนเซอร์ลุง
<laughs> เดี๋ยวอีกสักแป๊บครับผม ท้องฟ้าครึ้มครับผม พอดีลมพายุมาไอ้ที่ว่าฝนลงมา แต่ก็ไม่ตกเยอะครับ เพราะว่าน้ำไม่ ในนาก็แทบจะไม่มีแล้วครับผมอ่างเก็บน้ำก็น้ำไม่มี
ยากจน
น้องๆก็ ช่วยกันดีครับเล่นมั่งอะไรมั่ง ตามภาษาเด็ก เนาะ ก็ใช้ได้ครับผม ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้ทำแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยววันพุธค่อยเข้าไปในแปลงใหญ่เดี๋ยวว่าจะ ลง จำพวกผัก เป็นผักคะน้าผักกาดแล้วก็ผักกาดกวางตุ้งนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานแล้วครับผมในแปลง
ยาวอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมดินซะก่อนครับผมก่อนที่จะทำ
ทำนี้เสร็จไปนั่งเล่น
ออกลูกแล้วครับใหญ่แล้วครับผม <laughs> เดินลอดไปลอดมา โดนซะจนได้ ฝั่งนี้เป็นถั่วนั่งครับฝั่งนี้ถั่วนั่ง เป็นถั่วนั่งเขาเรียกถั่วพุ่ม มันจะเป็นพุ่มพุ่มขึ้นมาแล้วมีฝัก อันนี้ไม่ต้องใช้ค้างครับ ไม่ต้องใช้เป็นหลักใช้เป็น อยู่กับพุ่มกับดินเลย อันนี้ไม่แตกกระจายเดี๋ยวมันออกมาหน่อยก็จะมีฝักแล้วครับนี่ครับ เนี่ยเขากำลังแตก ดอกแตกก้านมาแล้วตรงนี้จะมีเป็นฝักเขาเรียกถั่วพุ่ม อันนี้เป็นถั่วเครือ ก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับยาวประมาณนี้เป็นถั่วเนื้อ ที่นักเรียนทำไว้ครับผมก็ด้านในนู้นก็ ออกลูกแล้วครับแตงเป็นแตงกวาล้านออกลูกแล้ว ผลงานของเด็กๆที่ให้ปลูกกันไว้ครับผม เดี๋ยวรออีกสัก ประมาณ20 นาทีครับเดี๋ยวจะพาเด็กมาถอนหญ้าข้างๆเนี่ย ข้างๆตรงนี้ ถอนหญ้าข้างๆออกแล้วก็ วันนี้อาจจะต้องไป ตัดชะอมในแปลง ตัดต้น ในที่ว่าเก่าเราบำรุงขึ้นมาแล้ว มันแตกมันงามมันเป็นพุ่มแล้วต้นมันสมบูรณ์แล้วตอนนี้เราจะตัดเพื่อให้แตกยอดให้ใหญ่ๆยอดดีๆยอดสวยๆ เพราะว่าตอนที่มัน ในที่เราทำเนี่ยมันจะแตกยอดออกไม่สวยครับคือแตกยอดเพื่อเลี้ยงต้นมันเอง นะครับให้สมบูรณ์ก่อนพอสมบูรณ์ปั๊บเราก็ มาตัดออกอีกทีคือตัดต่ำลงมาครับผมให้มันพอต้นสมบูรณ์ปั๊บมันก็จะแตก ยอดออกยอดใหญ่ นะครับผม เขาไม่รู้ว่าเรามา งามมากครับแปลงผักครับผม สารพัดนะครับ เป็นนักเรียนชั้นปอะไรครับป.5 เนาะ
อันนี้ปวันนี้ใช่ไหม
ป.5 ป.6 โอเค สวยครับนะเป็นฝีมือของเด็กๆชั้นป.5 ป.6 ครับผม ของโรงเรียนบ้านภูกระโดนการฝีมือครับผม อันนี้น้องสารเลยครับผม
สารชะลอ
สารฉลอม
เฮ้ย มีกันไกลไหม
สนุกสนานสนุกสนาน
ขอกันไกลหน่อยดิ
เป็นนักเรียนชั้นป.5 ป.6 ครับอันนี้เป็นประธานนักเรียน ของโรงเรียนบ้านภูกระโดดครับ
ดูดิสตาร์เรียน ทำไมเป็นเนี้ย
อันนี้แก้มจะไปขายป่ะ
เอาไป
ไปประกวดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวขอชมพัดหน่อยพัดนักเรียน โอเคสวยสวยมากสวยมากพัดน้อยพัดใหญ่เนาะ อันนี้เป็นฝีมือของโรงนักเรียนบ้านภูกระโดนนะครับ น้องๆสาร อันนี้แก้มสารเองหรือใครจะสาร โอ้ส้มเหรอแล้วพัดน้อยเหมือนกันเป็นเหลี่ยมๆถ้าเราไปขายอันเท่าไหร่
แล้วพี่ก็ขาย
ได้ขายไหม คุณครูได้ขายไหมครับ
ยังไม่ได้ขาย
<laughs> เป็นกิจกรรมของนักเรียนนะครับผมวันข้างหน้าก็น่าจะ เป็นอาชีพให้น้องๆเขาทำเป็นโอท็อปเพื่อไปขาย
แบบเขาเป็น
เป็นทุนอาหารกลางวันครับ
อ๋อ เองจะสานแบบนี้นะ เออเราก็
ตอนนี้พานักเรียนมา ตัดแต่งกิ่ง ชะอมนะครับชะอมที่ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วคลิป ต้น ก่อนหน้านี้นะครับผม ตอนนี้แตกใบ อ่อนขึ้นมาเราต้องปล่อยให้ขึ้นมาเป็นใบแก่ก่อนครับเพื่อให้เลี้ยงต้นเพราะว่าต้นตอนนั้นมันโทรมมาก ตอนนี้พอต้นสมบูรณ์แล้ว เราก็จะทำการตัดอีกครั้งครับผม ถ้าตัดอีกครั้งปั๊บ พอออกครั้งหน้านี้จะยอดใหญ่ เพราะว่า ออกมาครั้งแรกที่เราหลังจากเราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยมันจะมายอดเล็กก่อน เพื่อให้เลี้ยงต้นบำรุงต้น นะครับน้องๆเดี๋ยวให้น้องๆเขาตัด ยอดเอาไปกลับบ้าน ไปให้ พ่อแม่ทำอาหารนะครับตอนเย็น ก็เดี๋ยว ที่เหลืออยู่ก็ เราก็จะตัดแต่งครับเพราะทิ้งไปเฉยๆนักเรียนก็กำลังถือถุงคนละถุงสองถุงนะนี่ครับเป็นสวนครัวของภายในโรงเรียนครับผมเพื่อ ให้นักเรียน หลังจากประกอบอาหารในโรงเรียนเรียบร้อยแล้วแต่เหลือแล้วนี่ก็จะนักเรียนสามารถเอา เก็บไปให้ พ่อแม่รับทานได้ครับผม เดี๋ยวตัดอีกสักพักครับยังเหลือเยอะครับผมเดี๋ยวช่วยนักเรียนตัดก่อนแป๊บนึงครับ ตอนนี้ตัดไปหมดแล้วครับผมตอนนี้น้องๆกำลังพรวนดินเข้ามาครับตอนนี้พรวนดินเข้ามากลบ นะครับ เดี๋ยวจะ อีกประมาณ4 วันหรือ5 วันนี้ นะครับก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า จะแตกยอดกันขนาดไหน รับรองครับยอดใหญ่กว่าเดิมครับผมเพราะว่ายอดแรกที่ตอนเราบำรุงดินนั้น ยอดยังเล็กอยู่ครับ ตอนนี้เอาเต็มที่เลย ตอนนี้นักเรียน
เล่นน้ำ
พันกว่าคนหายหมด <laughs> ไปเล่นน้ำ มาลูกมาเร็ว เหลืออีกไม่กี่ต้นเสร็จแล้วลูก
เอาไม่ได้ค่ะ
ขาดเลย <laughs> ก็ มีเยอะครับแต่ยังว่าแหละ ก็เจอคนขยันมั่งไม่ขยันมั่ง <laughs> แบ่งไปทำอย่างอื่นมั้งครับ
สวัสดีค่ะ
มาลูกมาเอาจอบมาจอบมา เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวไปเอาจอบมาอีกอันไปจะได้เร็วไวๆ ไปดู
เอามาไป
ไป เอาจอบมาอันลูก จะได้เร็วไวจะได้เหลือเวลานั่งพักไง
เอามาเจ็ด
เดี๋ยวสุดรอสุดรอไป
นี่เลยไปเอามาโอม โอมไปเอามาโอม
ไปอันนี้คนปิดท้ายคลิปไอ้ที่ปลูกผักกันเนี่ยคนขยันไปลูกไปเอาจอบมา เนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆถามหาอยู่บอกว่าเด็กสองคนที่ทำสวนผักที่ว่าเลิกที่หลังเขาอยู่ไหน <laughs> ขยันครับเด็กขยันครับ 3-4 คนนี้ครับขยัน
ที่เหลือกระโดดหมด
คน <laughs> น้องเวฟมันลูกคุณจรูนลิมทองนะครับที่มาตัดหญ้า ช่วยโรงเรียนครับผม ใจจิตอาสาครับ คือ ท่านเป็นคนใจจิตอาสามาตัดหญ้ากันช่วยโรงเรียนทุกๆ15 วันกับบ้านนา สวนไร่ครับผม ขยันทั้งพ่อทั้งลูกครับ อาจจะ <laughs> อ่อนแอนไปหน่อยอ่อนแอนไปหน่อย
อ่อนแอนไปหน่อย
<laughs> อ่อนแอนไปหน่อย <laughs> แต่ก็โอเคครับ เหลืออีกไม่กี่ต้นลูก ช่วยกันช่วยกัน